เราจะปิ้งปิ้งมะเขือมะเขือขาวกินนะครับเฮ้ยอุ้ยหมาอย่างเยอะเลย เรารอเฮ้ยอย่ามาเฮ้ยสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วเอ้ยเดี๋ยวออกไป ขอกินอันนี้ก่อนเฮ้ยจะออกไป อย่านะ โอ้โหจะมะเขือก็จะกินหมาก็กลัวเฮ้ยออกไปชิวชิวชิวฮู้ฮู้ฮู้ขอกินมะเขือก่อนขอกินมะเขือก่อนออกไป เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเจ้านี่บอกว่าขอกินมะเขือก่อนขอร้องเลยรอมันมาอีกรอบนึงมาอีกรอบนึงโอเคไปไปไปไกลๆกินมะเขือ เนี่ย โอเคกินมะเขือ กินมะเขือ กินมะเขือไปด้วยมะเขือก็จะกินหมาก็จะตี ยำยำโอเค เอามะเขือไป มากูพร้อมกูกินมะเขือแล้ว ไอ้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 อย่าเด้อย่าเด้ไอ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 ้เฮ้ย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  เฮ้ย ออกไป